ระยะความลึกมา เอ้ยดูครับ เนี่ยเพื่อจะเอาน้ำ เข้าไปส่งฮื้อหลังในนี่นะครับ ถูกตัดขาด จากโลกภายนอกแล้ว ที่ไหนลึกอ่ะ
มันเป็นป่องๆมาได้
หลังละสองแพ็คมาเอาเลยเอาโน่น
โอ้หลังสองแพ็คก็
หลังละสองแพ็คสองแพ็คมงมาเอาน้ำ เอาเลยพี่เอาเลย ทำไมเลิกก่อน
บ้านผมเลิกกัน
โอเค ไป เอาเอาคนเดียวได้เลยหลังละสองแพ็ค ครับผมแบ่งแบ่งกันไปเลยครับผม
ก็เรียกมีทั้งหมด
ครับ มาเลยครับหลังใดที่มาได้มาเอาหลังละสองแพ็คสองแพ็ค เอาซาลาเปาไปกินด้วยเด้อ
ซาลาเปานี่นะครับ
สองแพ็คหลังละสองแพ็คครับเอา
ทางปุ้นบ้านไหนปุ้นเอาซาลาเปาไปกิน
เอาไปเพื่อพี่เพื่อน้องเลย
เอาไปเพื่อน
เอาไปเพื่อพี่เพื่อน้อง ครับพี่เอา ครับผมขอบคุณครับ ครับผมเอาไป ไปทางหน้าต่อ
ครับป้า
ได้หรือยังลูก
ได้หรือยัง
ไป
โอ้ฟ้าหง
โอเคไปเลย
อ่าไปกันต่อ
เอาครับ หลังละสองแพ็คเลย
ที่รถอาหารเนี่ยเนาะมาถึงแค่กะ
ขอหูนะครับ
บอกเคยมาถึงนี่เลยยังไม่ได้ก็ไปตั้งเหนือตั้งใกล้ก็เดือดร้อนขนาดอ่ะ
โอ้ครับอันนี้ผมผมอ่านละพอดีแจ้ง
น้ำบ้านเปิ่นแห่กันนะ ขอบคุณเจ้าแต่
ครับผมขอบคุณครับ ครับ ซาลาเปาเอาแบ่งกันเนอะเอาแบ่งกันเนอะแบ่งกันด้วยครับเนอะ
ซาลาเปาเจ้า เพราะว่าน้ำในบ้านพี่มันซุดซอยแล้วเพราะมันมันจะถึงแอวแล้วมาเดียวน่ะแล้วก็
ครับผม ได้เหมือนกันทุกคนเนอะไม่ต้องป้า
ถุงยางชีพออกไปตั้งเหนือพวกติ๊กๆอ่ะ
ครับผมได้เหมือนกันทุกคนครับ ได้เอาลงคนเดียวเลย
พี่นี้ช่วยกัน
หลังละสองแพ็ค
พี่นี้
แล้วแพ็คผมแพ็คมาเลย
เอาบะแปะ
ไปแม่
นี่ของแม่ของแม่
ถุงมันจะพุดถุงจะพุดเนอะ
น้อยใจเนาะขนไปกว่า
เอาเลยเจ้า
แล้วเนาะ
ที่ไหนครับ
ซาลาเปาที่ไหนคะ ซาลาเปานี่
อ๋อครับผมก็พยายาม
อยู่ตั้งหน้าเจ้า
คือมันทั่วถึงเหมือนกันกู้บ้านกู้หลังนะครับเด้อ
ขอบคุณเจ้า
พยายามครับ มาทำสุดความสามารถผมละไม่ต้องน้อยใจ
แบ่งกันแบ่งกัน
ครับ
ได้ได้หรือยังบ้านนี้ได้ยังยัง
มาเลยลูกมา
มาเลย นะเดี๋ยวน้องเอาเอาซาลาเปามาแฮมเตอร์มาแบ่งกันนะครับซาลาเปาแบ่งกันกิน
นี่แบ่งกันนะครับผมเดี๋ยวไปช่วยทางในนะครับโอเคครับ
ไอ้ไอ้เสแบบบูนเข้าไปก่อนในซอยก่อนยังมาได้
เลย เข้าเป็นโค้งไปเลย
สามารถกลับได้ก็
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวมันระวังไม่อย่าพูด
ลูกเครื่องเข้ามาได้เนาะ
แล้วก็จอดตรงนี้จบเลยแล้ว
มา โอเคยัง เอา ระวังผมฉีกกลับไป
เขาลงเขาลงมาพี่ตีไปได้
โอเคเอา อ๋อไปไปทางหน้า เดี๋ยวจะมาตัน มาเลยครับ
อันนั้นหลังไหนหลังหุ้นครับ โอเคนะเอาไปกินกันก่อน
อันนี้ท่วมได้กี่วันแล้วครับ
ต้มได้กี่วันทำไม
ได้แสนสี่วันแล้ว
สามสี่วันเอาซาลาเปากันน้ำไปกินเนอะ
ครับ
ครับผมและนี่ก็จะเป็นของหมู่บ้าน เวียงเศรษฐีก็ที่นี่ แม่นก็ อันนี้ก็เป็นเขตเวียงเศรษฐีนะครับบ้านเวียงเศรษฐี ตั้งอยู่ของในอำเภอสารปีครับดูความลึกนะครับอันนี้ก็เตียวเข้ามาได้เกิงตางละมันมีแห้งละ อันนี้ก็
ครับ
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับ เพิ่นก็เรือมาฮับเลยเนาะ
ลึกมากครับกว้างมากเลยครับ
น้ำลึกขนาดเลย
ครับ
เนาะ
ข้างในนี่มกโคเนี่ยครับ
โอ้โหมิดคอประมาณคอ
ครับ
นี่ก็ ผมจะเอาน้ำ น้ำดื่มนะครับกับอาหารเข้ามาแจก ข้างในนี่มีกี่หลังคาเฮือนเนาะ
มียี่สิบ
ซาวหลังคาเฮือนนะครับ
เอามาโปนี่ครับว่า
โอ้ยดูครับ
ปีเนี่ย
สวัสดีครับมีแต่เด็กๆเลย
มันมาอยู่ก็
หลังนี้ลึกสุดเลยตั้งแต่
ทำงาน
ตั้งแต่เข้ามานะ หลังนี้ลึกที่สุดและเป็นหลังสุดท้ายตัวเอง ครับอันนี้ก็เดี๋ยวลงไว้คือ เอาหมดเลยก็ได้เหรอ
ได้
เนาะ เออคนงานนักอ่าเอาไว้ ครับผมขอบคุณครับ เอาไว้กินถ้ามีเด็กมีละอ่อนด้วยแหมเนาะ ละอ่อนนี่นักเลยกะ เอาไว้ใช้ไว้กินก่อนเนอะ ครับผม
เราไปเข้าโรงเรียนที่ไหนนะครับเนี่ย
ขอเข้าเวรวันอยู่ใกล้ๆกันเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวจะออกไปก่อนเนอะครับผมแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในเกมขึ้น
ดูครับ ดูความลึก ดูระดับน้ำ
ใส่น้อยนะครับ
อันนี้ ใจมันไปก่อน นี่นี่เหรอนี่จะแจกกับมันไปเลยก่อน
เบิร์นมาเบิร์นคอนี่ครับ
นี่นี่บอกครับแจกกับกอครับ
ไข่หอยเชอรี่ตรงนี้นะครับ
แจกตรงนี้ก่อนกันไว้นะครับ
ครับ
อย่างไรแล้วแต่ฮะ
หอยเชอรี่ไข่เพียบครับผม
ไปก่อนก็ได้
สุดยอดเนาะ
ยอดครับ
ทางไหนมีคนอยู่ครับ
นี่ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมมาแจกน้ำเดี๋ยวน้ำมาแจก
ครับ
กำเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวป้าปืนมา
น้ำน้ำ
โอ้ข้ามเลยกะ
เป็นบาลานซ์เดือด
ผมดูความลึกนะครับดูความลึกของน้ำเนอะอันนี้อยู่ในสุดเลยนะครับ
ครับ
ครับป้าสวัสดีครับสี่แพ็คอยู่ตรงไหนสามแพ็คสามแพ็คดอกเขาตัวมันบอกกุ้มดอก
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
รับน้ำนะครับ เยอะๆเลย ถ่ายเยอะ
เดี๋ยวทำตั้งไปเดี๋ยวให้ออกไปเดี๋ยวฝากมาเถอะแหม
ครับ
ฝากเรือมาเถอะ
ครับเอาเอาเอาสี่แพ็คอ๋อ
แพ็คก็ได้เดี๋ยวค่อยฝาก
เอาสุมันมันเพราะว่าอันนี้นี่ดูท่าทางแล้วเป็นติดแน่จะมาลงเถอะ
ครับ
เป็นติดนะดูความลึกอะลองลงความลึกอะ
ครับผม
ลึกก่อนลองลงมา
ลึกๆอยู่ฮะ
อันนี้อยู่หน้าบ้านอยู่โอ้
หน้าบ้านฮะ
สุดยอดเลย
ถ่ายถ่ายได้
ให้ลุงเสมด้วยเจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ลุงชัยไอ้เสมลุงชัย
ครับผมมาเอาน้ำดื่มกันมา
อ๋อเจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับเอา
วันนี้กับลุงชัยนี่เหรอใส่เสื้อลายใส่เสื้อ
ครับผมยังแบบปองหูคิงจะได้ด้วย
ครับมีที่หลังครับในนี้
ที่หลัง
สามสี่หลัง
สี่คนสี่หลังห้าหลัง
ครับผม ส่วนจุดจุดนี้ก็จะเป็นหนองแปดซอยสิบสามนะครับหมู่ห้าไปมาเลยลุงชัย เอาเอามาทางในไล่ออกมาเลยหรอก หลังละสาม เอาเรือมาให้เลย ครับครับ ครับผมนี่ครับ แม่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ ดูเรือดู มานี่มีน้องน้อยเลยเนี่ย ครับผมสวัสดีครับ สามแพ็คครับ ตรงนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนนะให้ผมไปขอ
ครับผมได้เลย
ก่อนใส่ไหนยาไก่
นี่ให้ดู
แม่เป็น เอฟ ซี ตอน
ครับผมได้
แม่เป็น เอฟ ซี เนี่ย
ได้แล้วเนาะครับผมครับครับ
ได้ไปก่อนนะครับกลับมาก่อน
นี่แน่นอน
ครับตู้
นี่ของแพ็ค เกมเกม โอเคไม่เป็นไรลูกพี่จัดการเอง
เอาหลังละสามแพ็คดอกแล้วตังไหนไม่มีหรอก มีมีครับมีมีครับ มีที่หลังอ่ะ ครับเราบ้านอื่นเลย อื่นเลยคุณ ถ้ามันถ้ามันแบบบอหรือว่าน้ำกับโลดนี่นะตั้งไปในเพจให้เสลุงชัยเด้อให้อย่ามาโตเพิ่ม นายนี่มีอยู่อ่ะ มีมีมีหลายหลัง โอเคครับครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย ผมเอาน้ำดื่มมาแจกครับทุกหลังเลยครับสำหรับจุดนี้ก็จะเป็นหนองแปก หมู่ห้าซอยสิบสามครับ มาเลยครับ เอาน้ำลง ครับผมลูกพี่สวัสดีครับ
ครับ
อ้าว ลงไป ครับ